สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเวิ่นเว้อวันนี้ก็มาในชุดนอนอีกแล้วนะจ๊ะ
เวิร์นเวอร์ เตรียมชุดนอนบ่อย
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู MV ของวง GIDLE กันนะคะ
ใช
ชื่อเพ่ลงว่า
ถ้าเราอ่านไปมันจะผิดปะ
ผิดแน่นอน
คือดำดีดำดีหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ฉันว่าไม่น่าใช่อ่ะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าเนอะ มีความแบบเม็กซิโกเม็กซิโกป่ะเออ
เออ
สวยเนาะ
แซ่บ
หุ่นดีอ่ะ เขาชื่ออะไรนะ
จำชื่อไม่ได้ไม่มั่นใจ
จำชื่อไม่เคยได้เลยจำมินนี่ได้คนเดียวจำชื่ออะ
นี่จำใครไม่ได้เลยจ้ะจำชื่อจำหน้าจำอะไรไม่ได้นะ
คนนี้สวย
อืม
เราต้องเดินแบบนี้นะ แต่ว่าแบบคาวบอยคาวบอยวะ
ใช
ขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
่
แต่มันมีความอินเตอร์อยู่นะ MV อ่ะ
โบฮีเมียนโบฮีเมียนหน่อย
เออ มันจะแบบ feel เหมือนหมอดูป่ะ
อืม
ร้อนร้อน
summer ไงตอนรับ summer
อืม หุ่นดีเนาะ
เออหุ่นแซ่บมาก
อืม อือหือ เออแต่หุ่นดี เสียงเขาดีเนาะฉันชอบ เสียงมีเอกลักษณ์อะ
ใช่ สายแรปหน่อยจะประมาณเนี้ย
เออหลายคนเลยเนาะ
คือแบบ ร้องได้นะแล้วก็แรปได้เต้นได้แซ่บๆอะไรเงี้ย
อืมเนี่ยฉันชอบคนเนี้ยมากเลย ลืมชื่อแหละ
ข้ามกันไป
ชอบสีผมมินนี่
สีชมพู
เออ วันนี้น่ารักนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าชื่ออะไร
เออ
<laughs> ชมหมดเลยว่าน่ารักแต่ว่าไม่รู้ว่าคือใคร
อืม
ดมเดดมเด
ดำเดดำเด
ดำเดดำดำเด
ดำมีดำเด แต่ว่า summer จริงๆแหละ MV อ่ะ อืม เท่อะเนาะ แบบเท่แบบแซ่บๆอ่ะ
ใช่
คนเนี้ยแบบดูแบบน่ารักมากนะ
ใช่คนจีนปะ
ไม่แน่ใจ
หรือว่าคนนี้ไม่ใช่
มีคนจีนในวงด้วยใช่ไหม
เออมีคนจีน เนี่ยว่าคนเนี้ย คือจำ คือรู้ว่ามีอ่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าคนไหน จำไม่ได้
เพราะหน้าคล้ายกันอยู่
จริง ช่วงเนี้ย
หรือคนนี้คนนี้คน
ท่อนเนี้ย คุ้นๆเหมือนเพลงอะไรสักอย่างแต่นึกไม่ออกแบบมีความคล้ายอะ ทำให้นึกถึงอีกเพลงหนึ่งแต่ว่า
อืม นึกไม่ออกว่าเพลงอะไรใช่ไหม
นึกไม่ออกเออ
ดำไม่ดำเด
มันตีกลองอะ
เออใช่ มีแบบนี้ด้วยนะ แต่ MV สวยเนี่ย
อืม
มินนี่สวยเนาะ
แต่เราว่า น้องไว้ผมหน้าม้ามาตลอดทุกครั้งเลยปะ
อืม
ควรเปลี่ยน
เขาน่าจะให้เปลี่ยนหน่อย
เออแบบให้แบบมันเปลี่ยนลุคไปแบบอันอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อืม เราน่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าครั้งนี้ย้อมสีผมสีชมพูแหละ
เพราะครั้งก่อนๆเป็นสีดำใช่ปะ
อืมถ้าจะไม่ผิดนะ
เรากองไฟเรากองไฟ
เออหรือว่าเป็น feel แบบกองไฟ
แบบมาเจอกันอะไรอย่างงี้
อืมดำมีดำดิ
ดำดิใช่ไหม
ดำดิ
ดำดิ่งไปเลยจ้า
เพราะว่าถูกหรือเปล่านะ ร้องตามก็ถูกหรือเปล่านะ
ถ้าพูดชื่อเพลงผิดนะคะต้องขอโทษด้วย
จริง
เพราะว่าอ่านออกเสียงแบบ ต้องผิดอะคือคิดเลยละต้องผิดแน่
ผิดแน่นอน แต่ว่า MV ดีนะชอบ
MV สวย แล้วก็คือเพลงก่อนๆ มันจะมืดๆหน่อยเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบโทนสว่างขึ้นมาได้เห็นหน้าใช่ดูสดใสมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม ต้อนรับซัมเมอร์ใช่เห็นหน้าชัดเจน ใช่
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม Facebook Twitter ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย